เลยมีผมงามเลยเป็นเปรตผมงามเอามาดูอีกเปรตหนึ่งอะไรเขาเรียกเปรตขนหอกคือหอกมันที่มือมาจากในตัวตามขุมขนตอนมีชีวิตยอยู่เป็นในพรานล่าสัตว์ด้วยหอกเนี่ยตายแล้วมาเป็นเปรตขนหอก ทุกทรมานมากทั้งแหลมทั้งคมเลยเนี่ยทิ่มแทงทะลุผิวหนังมาไฟก็ลุกท่วมตัวเลยนี่มาดูมือขวาถือมีดดาบมือซ้ายถือคอนโทเทน้ำชนิดหนึ่งมีหนอนออกมาคือเปรตตนนี้เนี่ยไม่มีปาก แต่ว่าหนอนมันเกิดขึ้นในตัวมันก็พยายามจะดันออกมาเนี่ยแต่มันออกทางปากไม่ได้เขาก็เลยเอามีดผ่าปากหนอนก็ออกมาได้แล้วก็ไอ้มือซ้ายที่ถือกโทรเทน้ำน้ำด่างด่างเจอปากที่มีแผลเป็นไงอ่ทั้งแสบทั้งร้อนทั้งหนอนดันออกมากัดดันก็ไปออกต้อง เอามีดผ่าปากก็เรียกว่าเปรตปากแวะตอนเป็นมนุษย์อยู่เนชอบแซวแต่แซวอย่างนี้ตัดรอนกำลังใจคนทำความดี mm hmm. เขาจะไปไหว้พระเจดี mm hmm. ก็บอกเขาจะไปเลยอย,างงาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนูน้นไปบ้าไปครับไปนูน่นไปนี่ดีกว่าไหว้พระเจดีไม่เห็นจะได้อะไรเลย เรื่องของความดีพอไปห้ามเขามันจะไปทำเลไหมดีมีสิทธิ์ไม่มีปากหนอนภายในเกิดขึ้นเองแล้วก็จะมีดผ่าพอเทน้ำกรดเสร็จเรียบร้อยนอนก็นหายปากก็ปิดเหมือนเดิมก็เกิดอย่างนี้แหละปฏิกิริย,ยาเงี้ยซ้ำๆสักๆกกนี่มาดู เปรตคุกฝุ่นตัวก็เป็นโรคผิวหนังด้วยทรมานมากขันมากท่านได้คุกฝุ่นแล้วก็คอ,อยยื่อแต่ขึ้นมาแสบกตั้งแสบทั้งขันทั้งปวดเป็นเปรตได้ยาวนานนะจะเป็นได้กับวันสองวันเป็นพุทธทันดรนเดีเดียวหละบางทีพระเจ้ามาตัดสู้หลายพระองค์แล้วก็ยังมานั่งคุกฝุ่นกันอยู่เนตอนเป็นมนุษย์น่เป็นภรรยาหลวงแต่ไม่มีลูก แล้วก็เป็นมิจฉาทิฐิไม่ชอบไปสามีไปทำบุญสามีก็เลยไปหาภรรยาอีกคนหนึ่งน้องใหม่มาน้องใหม่นี้เป็นคนดีเป็นสัมมาทิฐิสนับสนุนให้พอบ้านทำบุญแล้วก็มีบุตรด้วยกันเบอร์หนึ่งก็เลยงุดหงิดก็เลยกแกล้ง เอาฝุนไปโรยที่นอนของเสื้อผ้ามังเอาเสื้อผ้าแอ่ไปทิ้งในหลุมขยะมั่งหลุมคูดหลุมขยะนี่ทำอย่างนี้ตลอดเลยตายแล้วก็มาเป็นเปรตคลุกฝุ่นนี่แหละทรมานมากเลยนี่มาดู เปรตหัวหมูเขี้ยวงอกอันนี้เป็นวจีกรรมเป็นเปรตผู้หญิงนะชอบด่าว่าสามีและก็แม่สามีปากเป็นอย่างนี้เลยคมกริบเลยแล้วก็สกพรก หมูนี่มันชอบกินอาจมกินของสปกประเรตกินลูกตนเองอันนี้เป็นคำสาบานผิดคำสาบานคือตัวเองเป็นภรรยาเบอร์หนึ่งแต่ว่าเป็นหมันแล้วก็พอบานก็เลยต้องหาคนสืบสกุลก็ไปหาน้องใหม่มา น้องใหม่ก็สามารถตั้งคันได้เบอร์หนึ่งก็งดหงิดก็เลยไปหาเรือกับปริพาชิกานักบวชหญิงที่เป็นเดรธีปรุงยาให้น้องใหม่นั่นแทง้งแม่สามีก็สงสัยว่าฝีมือนี่คงจะเป็นเบอร์หนึ่งแน่ๆ ก็ได้เรียกมาซักถามเบอร์หนึ่งก็บอกเปล่าเปล่าเปล่าทำถ้าหากว่าทำล้วก็ตายแล้วให้ไปเกิดเป็นเปรตกินลูกเนี่ยเขาบอกเขาเขาเปล่าทำเขาไม่ได้ทำถ้าทำเราก็ขอให้เขาเดี๋ยไปเกิดเป็นเปรตกินโลกแล้วก็อยู่มาไม่นานก็ละโลก ก็สมหวังเลยบาปกรรมที่ทำเอาไว้กับคำสาบานคือไปทำแท้งจริงๆแล้วก็ไปโกหกแล้วก็สาบานก็ได้เกิดมาเป็นเปรตกินลูกเช้าห้าคนเ,คเย็นห้าคนวันละสิบคนเพราะฉะนั้นเนื้อตัวก็กินลูกอยู่เองเลยจะ<อ>ตั้งคันเด็กวิบากรรม<อ>ไม่ต้องมีพอบาน ก็บัดดานให้ต่างคันออกลูกออกมาก็ออก,ากินเช้าห้าเย็นห้าเลือดโทมเนื้อตัวเป็นน้ำเลือดน้ำน้องกันหมดเลยเดยนี่คำสาบานกลับไปทำแทงเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละนี่คือมันหิวมากก็หายก็ออกมากรรมกับบัดดานก็กินกนไปอย่างนี้แหละ นี่ก็เรียกเปรตย่างคือโดนฐานเพลิงเผาไหม้บุพกรรมก็คือเคยไปเกิดเป็นอัครมเหสีของพระราชาองค์หนึ่งวันหนึ่งก็ไปเห็นพระราชากำลังสงสนานพระวรากายกับนางสนมเอาเห็นแล้วก็หึงหวงออมานะ พระปราชาโอ้โหพระโยกนังสนมล่าเริงทีเดียวโอ้หัวหนากิ๊ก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 เป็นหนุ่มรอบสองรอบสามอัครมเหสีนี่เห็นแล้วกับสุดทนเลยมันตามตาม,มันก็เลยตามใจก็เลยคอยจังหวะให้เลิกสงสนานพระพวรกายก่อน แล้พระราชาก็จะต้องเอามือเนี่ยมาอังเตาเพื่อให้หายหนาวขึ้นจากน้ามาจะต้องเอามือมาอังเตาถ่านไฟร้อนแรงพอพระราชาผ่านไปก็สนมมาแต่ยังไม่ทันอังเลยอัครมเหสีนี่เอาเตา ทุ่มหัวไปเลยไหม่ทั้งเนื้อทั้งตัวไปเลยด้วยความหึงหวงเยอยกตายแล้วก็มาเป็นเปรตโดนทานพเพลิงเผาไหม้นี่แหละ